Careful.
เราสั่งซื้อนะเครื่องตัดหญ้าเครื่องใหม่นะคะ ตอนนี้ก็หูเขาแบบเขาเซฟใส่กล่องมาแบบอย่างดีเลยไม่ใช่กล่องดิบลังใหม่แบบล็อกมาอย่างดีเลยต้องเอาค้อนเอาเหล็กมา ดัดออกมา ทุบออกนะคะ แบบเอาออกยากมากเจอรี่เป็นคนเอาออกนะคะ เนี่ย เดี๋ยวนุชจะมาเปิดนะคะ เป็นเครื่องคับเหมือนรถกอล์ฟอะค่ะ เครื่องใหญ่เลย เพราะว่าสนามบ้านเราใหญ่มาก ทุกคนเราแบบเดินตัดไม่ไหวนะคะหมดเสียเวลาไปชั่วโมง2ชั่วโมงกว่าจะตัดหญ้าเสร็จเนาะ โอเคเจอรี่ I open เดี๋ยวนุชจะมาเปิดให้ทุกคนชมนะคะ รถตัด เปิดกล่องของขวัญ Merry Christmas Are you ready? เจอรี่กำลังเปิดนะคะ เปิดยากมันแน่นมากเลยอะยังใหญ่ดูก็ จะว่าบอกว่าเจอรี่ตัวใหญ่ดูรถตัดหญ้าใหญ่กว่าเจอรี่ตั้งเยอะเห็นไหม เปิดยากมากเขาแบบว่าเขาคลุมเขาอะไรมาอย่างดีเลยจะดึงพลาสติกออกยังดึงไม่ได้เพราะเขาล็อกติดกับตัวนี่เลยค่ะ เนี่ยล็อกแบบโอ้โห สุดยอด เปิดได้ไหมล่ะเจอรี่ แน่นหนามากมาแบบกลัวคนขโมยเอากุญแจคับเครื่องไปเลยเนาะ ห่อแพ็กเกจมาอย่างหนาเลยสุดยอดจริงๆบ้านเราค่ะทุกคนไม่ได้ตัดหญ้ามาตั้ง3-4อาทิตย์แล้วหญ้าจนขึ้นสูงปะนอนเทินทึกเลยเห็นไหมนะ นู่นสนามกว้างไปถึงนู่นเลยค่ะ แล้วก็ รอบบ้านวนขึ้นไปตรงนู่นนะคะ มาตรงนี้ เวลานุชใช้เครื่องที่เดินครับอะเดินตัดอะ ใช้เวลาเป็น2ชั่วโมงเลยนะกว่าจะตัดเสร็จอะยิ่งเวลาแดดร้อนๆโอ้โหทรมานมาก ทีนี้เดี๋ยวได้เครื่องมานะนุชจะคับตัดหญ้าทุกอาทิตย์ให้เลี่ยมแป๊ดให้สะอาดเลยทีเนี้ย บ้านจะได้ดูสะอาดสะอาดนะคะ คุณชายเจอรี่เขาก็กำลังจะแกะ เก่งมากเลยเจอรี่ดูเขาก็ พลาสติกมาอีกรอบนึงเนาะ เขาติดพลาสติกล็อกมาเลย โอ้ย นี่โหดูล้อค่ะ ล้อลูกยางใหม่อย่างดี
Happy birthday!
<laughs> Very big Jerry.
Hello. You open that one to take it off.
This one.
No, the red one.
Open this one.
Mm.
Vad är nyckeln här? Nyckeln.
Den där är ratt och nyckel. Ja. Good.
Så bara, gör så. Sätta på och gå.
Mm.
Titta. Inte. Måste kasta plats. Saluta nu. ชาลูตะเนี่ยดูหญ้าขึ้นมาเลยทุกคน ทั้งหญ้าทั้งดอกไม้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยว ประกอบรถเสร็จแล้วเราจะมาตัดหญ้ากันนะคะเนี่ย สนามหญ้าบ้านเรา <laughs> สุดๆ ตอนนี้นุชกำลังเลิกงานนะคะ แล้วก็กำลังจะไปขึ้นรถนะคะ รถบัสนะคะ ไปที่บ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้กลับบ้านนุชว่านุชจะไปตัดหญ้าที่บ้านนะคะ วันนี้เสื้อนุชสวยไหมคะ เป็นเสื้อลายผ้าเช็ดหน้า นุชชอบมากเลย เสื้อสวยมากเลยนะคะ เนี่ย นุชซื้อมาราคาไม่แพงด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปลองรถตัดหญ้านะคะ รถตัดหญ้าคันใหม่ที่เราซื้อมาเนาะ คอยดูว่ามันจะตัดดีไหมคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สถานี รถนะคะ เดี๋ยวมารอรถ อีกประมาณสัก 7 นาทีเดี๋ยวรถจะออกแล้วค่ะ อากาศร้อนมากวันนี้อากาศอยู่ที่ 33 องศานะคะ ทุกคนสวีเดน อากาศร้อนมากสะใจมากที่รอแดดมานานนะคะ ตอนนี้นุชก็ได้มาถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนอุ้ยแดดแรงอีหลีเลยค่ะ ทุกคน ตอนนี้นั่งอยู่ในกรงจันเทนะนุชมัดผมแล้วเพราะว่านุชจะเตรียมตัวไปตัดหญ้าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปลองเครื่องตัดหญ้าเครื่องใหม่ของเรากันนะคะ ทุกคนคอยดู เดี๋ยวจะให้ดูเด้อหญ้าสนามหญ้านุชนะกว้างมาก แล้วท่านี้หญ้าขึ้นสูงมากเลยค่ะ ว่าจะตัดสนามให้เสร็จแล้ววันนี้คอยดู ตัดหญ้าเสร็จแล้วนุชก็ต้องมาทำกับข้าวห่อไปทำงานพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้วันศุกร์แหละ วันเสาร์นะนุชมีนัดเก็บเห็ดกับพี่มนต์นะคะ ก็นุชจะไปป่าใหม่นะ ก็ไม่เชิงใหม่มาก แต่ว่านุชมีเพื่อนเดินนะนุชก็จะไปเดินสำรวจป่าที่นุชยังไม่เคยไป เพราะว่าพี่มนต์น่ะแข็งแรงพี่มนต์เก่งมากเลยเดินกับนุชได้ไกลมาก แล้วก็เดินไม่บ่นเดินไม่เหนื่อยเลยนะคะวันนั้นเดินกันตั้ง4-5 ชั่วโมงมั้งกลับบ้านจนค่ำ นุชก็เลยว่าชวนพี่มนต์ไปเก็บเห็ดวันเสาร์ด้วย เพื่อที่ว่านุชจะได้มีเพื่อนเดินไกลๆนุชก็ไม่กลัวนะคะ ถ้ามีเพื่อนเดินก็จะได้ไม่เหงาด้วยแล้วก็ไม่กลัวด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปสำรวจป่าใหม่ด้วยกันด้วยค่ะ ทุกคนวันเสาร์นี้เนาะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวนุชจะลองให้เจลี่เขาทำเครื่องทำอะไรเสร็จก่อนเดี๋ยวนุชจะไปตัดหญ้าพาทุกคนไปตัดหญ้าด้วยกันเด้อ ตอนนี้นะคะนุชมานั่งอยู่ในกรงกับแมวเหมียวเดี๋ยวให้ดูแมวเหมียวนะ นี่แมวเหมียวมานั่งแอบอยู่ตรงนี้แหละฉันเทน Say hello.
ไอ้จ๊ะจ๊ะจ๊ะ แมวเหมียวรักแม่มากนะ รักมากไปไหนก็ตามตามเหลือเกินนะแมวเหมียว โย ฉันเห็น อยากให้มานั่งเป็นเพื่อน อะไรลองหาลองหาไงไง ฮะ จิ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  จิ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  เดี๋ยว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  เจ๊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  ไอ้ใจใจนั่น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 โอ๊ยนั่นนั่นนั่นเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอยากเล่นแล้วนั่นนั่นนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ กัดจะไหม ไอ้ฉันทิน
Careful. Yeah. Racer för Monte Carlo Rally.